สวัสดีครับ ผมบอยจากร้าน 179 Racing Shop นะครับผมส่งงานนะครับ ติดกล้อง หน้าหลังนะครับ 70 Mai A 800S นะครับ 4K นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับผม มีกล้องหน้ากล้องหลังนะครับผมติดตั้งโดยใช้ฟิวส์แท็บนะครับเนี่ยครับฟิวส์แท็บ โอ้ยนี่นะครับเนี่ยนะครับฟิวส์แท็บนะครับตั้งโดยใช้ฟิวส์แท็บไม่ตัดสายไฟนะครับ ที่จุดบุหรี่เดิมก็ยังใช้ได้งานได้อยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับมี GPS มี Wi-Fi นะครับผมอันนี้กล้องหน้านะครับ
เปลี่ยนเป็นการบันทึกด้านหลัง
อันนี้กล้องหลังนะครับตัวนี้เป็นภาษาไทยแล้วนะครับผม
เปลี่ยนเป็นการบันทึกด้านหน้า
เมม 64 กิกนะครับผมประกัน 1 ปีนะครับ นี่ครับเชื่อม Wi-Fi ได้อะไรได้หมดนะครับผมตัวนี้ตัวเดียวจบนะครับภาพชัดแจ๋วนะครับผม สนใจยังไงก็ติดต่อมาได้นะครับผมอันนี้ติดตั้งใน Isuzu Mu X นะครับผม Mu X นะครับ พอเราดับเครื่องนะครับ ก็จะดับเลยนะครับผม
แบตเตอรี่ต่ำ
เนี่ยครับ
เชื่อมต่อกับสายชาร์จเข้ารถยนต์
ดับเลย อันนี้สตาร์ทนะครับ สตาร์ท เนี่ยครับ ติดแล้วนะครับ ตัวนี้ชัดแจ๋วนะครับผม สนใจยังไงก็ติดต่อมาได้นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ